You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ลิกเตอร์โล
ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจะตราตรึงชั่วนิรันดร์
ระวังพุ่มไม้
เลือดต้องล้างด้วยเลือด
ลีลีไปไหนวะ
เอาเน่ไปกัน
ลิกเตอร์หายละ
เข้าสู่เงามืด
First blood!
ความมืดมิด
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
เอาเน่ไปกัน
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ผมมันทูดาเมจไง
Enemy double kill. Double kill.
เกาะก็เอาผมโล่ก็เอาผมไม่อยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดาวกระจาย
Bone Shard!
เอาเน่ไปกัน
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดาวกระจาย
อยากได้มากเลย ลิกเตอร์
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ ถอย
เอาเน่ไปกัน ดาวกระจาย
Ultimate.
ความให้ความตาย
ติดคือ
เอาเน่ไปกัน
มีแดงอยู่มีเลสอยู่โคตรสโลว์อะ
เข้าสู่เงามืด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเดี๋ยวโดนชัตดาวน์
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษ ด้วย ถอย
An ally has been defeated.
เลือดโลไงขอโทษคิวเลน
เอาเน่ไปกัน
แต่แบบ มันจะตายเมื่อกี้เนี่ย
ชีวิต
Dragon has been defeated.
การเดิมพัน ดาวกระจาย
ต้นไม้พ่อทุกสถาบันเราแม่งโดนยำตีนอยู่
โอเน่ Bacon
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เอา เอ็ม วีพี ไปเลย ระวังพุ่มไม้
Enemy ultimate. Shut down.
เกียรติยศแห่งนินจา คือการรักษาคำสั่ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
พลังแห่งผีตาโขน
โดนชัตดาวน์เลยว่ะน่ากดแข็งว่ะ
On. Shut down.
น่าตายเลย <coughs>
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ขอโทษด้วย
ไปรับร่างให้ ออฟก่อน
เข้าสู่เงามืด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจะตราตรึงชั่วนิรันดร์
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ้าที่อะไรอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้า ทำไมกูไม่ขึ้นไปอ่ะฮัลโหล เจ็ดวิเจ็ดวิ แค่โคตรงง
สักวัน ข้าจะปลิดชีพพวกมัน
Lotus. Slayer has been defeated.
จงสังเวยพลังแห่งอสูร
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่มีใครขึ้น มาช่วย
Tower has been destroyed. Enemy ultimate.
เออ
An enemy has been defeated.
จะบอกอยู่ว่าไม่มีใครขึ้นมาช่วยโลมเลยหรอวะ
You have defeated an enemy.
เมดเมิด
เอาเน่ไปกัน
อาชีพผมแม่งไล่คิวเลนสุดอะ
Enemy onslaught.
ขอโทษด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เลือด ต้องล้างด้วยเลือด
Shut down.
มันอยู่แถวนี้แหละ เชื่อดิ
เกียรติยศแห่งนินจา คือการรักษาคำสัตย์
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Ultimate.
skill ultimate ยังไม่
An enemy has been defeated.
พร้อมสวย
ต่อไปต่อ
ความมืดมิด
Your team has destroyed a tower.
ดาวกระจาย เข้าสู่เงามืด
ลิกเตอร์แม่งรองัดอยู่อะดิ โลม
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันรอจังหวะนี้อยู่
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
จังหวะฟิกงัดด้วยนะ
Enemy double
ขอโทษด้วย
พี่เขาเอาตึงเลยไง
kill.
Dark Slayer has been defeated.
เอา ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Thosmila subishu zanantachorin.
ดาวกระจาย
Deadly precision!
เอาเน่ไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเวฟเข้าอีก
ชีวิต การเดิม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดาวกระจาย เกียรติยศแห่งนินจา คือการรักษาคำ
อาชิมาเล่นฟอร์เรนละ เพี่ยลุง ล่อกูแทบตายเลย
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ถ้าไม่กลับได้เปล่าวะ ถ้าไปทำร่างให้อะ
ความสัมพันธ์ทางสายเลือด
จะโดนลิกเตอร์ไหมเนี่ย อยู่ไหนวะ
จะตราตรึงชั่วนิรันดร์ เอาเน่ไปกัน
โอเค อยู่บนสี่ รถไถเลย จังหวะเนี้ยโอเป็นรถไถละ บอกเลย
สักวัน
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
พอเพื่อน พอแล้วเพื่อน ไม่อยู่ละ
ชีวิตคือการเดิมพัน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอ้โห ทาชิแม่งแรง
Enemy double kill.
ทาชิ ทาชิ ตายเกิดมา ฮิตบ็อกมันใหญ่จังวะ เมื่อกี้อยู่นอก skill มันด้วยนะ มันปาดโดน <coughs>
An ally has been defeated.
บรรเลงเพลงสงคราม
Shut down!
ต้นไม้ ต้นไม้ผมกำลังไป
An enemy has been defeated.
เลือดต้องล้างด้วยเลือด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี กำลังไป
ยอมเสียป้อมแล้ววะ
Your tower has been destroyed.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เข้าสู่เงามืด
Enemy double kill.
ต้องมีการเวทวะ
ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจะตราตรึง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เกียรติยศแห่งนินจา คือการระบำแห่งความตาย
Lotus.
You have defeated an enemy.
ไปรีแป๊บ
ความมืดมิด
Ultimate. An ally has been defeated.
เราเลี้ยวแม่งเดินพลาด
Your team has destroyed a tower.
Deadly precision! Dodging is futile!
ต้นไม้ต้นไม้ต้น ลุม
ดาวกระจาย ชีวิตคือการเดิมพัน สักวัน ข้าจะปลิดชีพพวกมัน พลังแห่งผีตาโขน
ไอ้เหี้ยแตก เอ้ยนั่นเป็นทอยเซตทอยไว้ควย
Suzanan Gachorin.
ได้ป้อมล่างเหรออ๋อไม่ได้วะ
Infinite Slayer has
สวยคิวเลนเข้าสวยจัด
Enemy has been defeated. Double kill.
ขอโทษด้วย
Triple kill. Shut down. An enemy has been defeated.
Nice assist.
เฮียไทชีมาแล้วฟอเรน
ถอย
ก็อตวะ
เข้าสู่เงามืด ความมืดมิด ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจะตราตรึงชั่วนิรันดร์ เอาเน่ไปกัน ดาวกระจาย เข้าสู่เงามืดระวังแห่งความ
Lotus. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี
Double kill.
ความมืดมิด
โจมตี Dark Slayer
เราสวยจัด ก๊อตลำลำก๊อตแบบเลือดเป็นน้ำเลยอะ
พลังแห่งอสูรให้
Dodging is futile.
ระวังพุ่มไม้
ลิกเตอร์ไปไหนวะ
ระวังพุ่มไม้
เอาเน่ไปกัน
เอ้ยไม่มี
เกียรติยศแห่งนินจา
Your team has destroyed a tower.
การรัก
เกาะไปก่อนเกาะไปก่อน
ถอย
ชีวิต
ไม่ให้แดง
คือการเดิมพัน
บอกเลย สิ่งที่ผมต้องใช้ผมต้องใช้แดงผมขอนะฝั่งตรงข้าม
ดาวกระจาย ความมืดมิด สักวันข้าจะปลิดชีพพวกมัน
An ally has been defeated.
แค่น่าทำบนวะ
An ally has been defeated.
เอาเน่ไปกัน
ถอย
เข้าสู่เงามืด
An enemy has been defeated. Double kill.
โจมตี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
โอเค จี จี ละ
Double kill.
นี่เป็นไรอ่ะคิวเลนมึงเป็นไรอ่ะตัวกระตุกกับเพื่อน ตัวกระตุกกับคิวเลน โอเคแล้วก็เที่ยงคืนพอดี
Victory!
ตาท้ายตาท้ายเรา บินมานะคุณโซ จี จี ไป
Your